สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bank สาย Chill กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาทุกคน เดินบน skywalk นะครับ จาก skywalk ลุกเข้าห้างนะครับ ซึ่งจะผ่านด้วยกัน 3 ห้างนะครับ ถ้ารวมห้างมาบุญครองที่ผมอยู่ตรงนี้ด้วยก็เป็นห้างที่ 4 นะครับ โดยที่ เราจะเดินโดยที่เราไม่ลงข้างล่างนะครับ เดินจากตรงนี้ทะลุไปถึง paragon กันเลยนะครับ ใครที่รู้แล้วก็ ว่ากันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคลิปผมก็ทำมาคนที่ยังไม่รู้นะครับ มาตั้งกัน เดี๋ยวก็ไปดูชมคลิปนี้กันนะครับ ว่าเราไปกันยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเริ่มจากตรง skywalk ตรงหน้าบ่อบุญคลองนะครับ ตรงข้างหลังนี้เนี่ยนี่กับผมนั้นนี่เป็นมาบุญคลองนะครับหรือ MBK Center นั่นเองนะครับ หรือว่าถ้ารถไฟฟ้าก็เป็น รถไฟฟ้า BTS สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ โดยเราจะเริ่มเดินนะครับ ก็คือเราจะเดินบน skywalk กันเลยนะครับ เราจะเดินบน skywalk นะครับ ผ่านห้าง ที่1นะครับ นั่นก็คือ siam discovery นะครับ โดยเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปทางนี้นะครับ พอเราเดินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ เดินขึ้น คือเราจะขึ้นตรงเมื่อกี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราเข้าทางนี้ก็ได้นะครับ เดินตรงมาแล้วเลี้ยวมาขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ พอขึ้นมาแล้วนะครับเราก็เดี๋ยวก็ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับอันนั้นเป็นบันไดเลื่อนที่ว่าเดินขึ้นมานะครับ เราสามารถขึ้นมาทางนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาก็จะเดินตรงมาทางนี้ได้เลยนะครับ พอถึงชั้นนี้แล้วนะครับ เราก็เดินไปทางขวานะครับ นี่ครับจุดสังเกตก็คือจะ ใกล้ๆกันจะมีเป็น โซนของลอฟนะครับ แล้วก็เดินตรงไปทางนี้นะไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสกายวอล์กนะครับห้างเชื่อมห้าง จากสยามดิสคัฟเวอร์ไป siamcenter นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เดินตรงไปนะก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเดินเลี้ยวขวามานะครับ เดินเลี้ยวขวามาแล้วลงมาในเลื่อนตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวามานะครับ เสร็จแล้วก็ไปทางขวานะครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ อย่างหนึ่งเลยก็คือเราไม่ต้อง เดินในสภาพอากาศร้อนๆนะครับ ก็เดินห้างทะลุห้างเลยครับเย็นๆกันไปเลย สำหรับคนที่แล้วก็อีกอย่างนึงคือสำหรับคนที่ไม่อยากจะเดินลงข้างล่างด้วยนะครับ นี่นะครับ เดินไปอย่างนี้นะ มาตามทางนี้เลยนะครับ พอออกจาก siamcenter ปั๊บนะครับ มันก็จะเป็น siam พารากอนนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็สามารถ เดินโซนสกายวอล์กไปได้เลยนะครับ โดยที่เรานั้น ไม่ต้องลงข้างล่างเลยนั่นเองนะครับทุกคน ก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ ไม่ค่อยได้มานะครับ หรือว่า กำลังจะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่มาเที่ยวที่กทมนะครับ แล้วก็แบบไม่อยากเดินข้างล่างนะครับ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กัน ก็เดี๋ยวจบที่คลิปนี้ก่อนนะครับทุกคน เดินทางจะปลอดภัยครับ